สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวกบไมโครเปรียบเจ็บชาวเน็ตสะดุ้งแทนอยากให้ตูนได้อ่าน ปัจจุบันจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า มีผลกระทบต่อหลายหน่วยงานหลายธุรกิจการค้าประชาชนต่างได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก หลายคนต่างอยากให้เหล่าดาราคนดัง ออกมาคอเอาบ้างอย่างนักร้องหนุ่มร็อกเกอร์ตูนบอดี้สแลม เขาเพิ่งโดนดราม่าสดๆร้อนๆจากที่ชาวเน็ตซัดเหมือนอยู่คนละโลกไม่ออกมาเคลื่อนใดๆ เคลื่อนไหวใดๆกับผลกระทบในครั้งนี้ ล่าสุดไกรภพจันดีหรือกบไมโครออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่า ทุกครั้งที่เราตะโกนจากบนเวทีว่าขอเสียงหน่อยคนข้างล่างร่วมใจส่งเสียงกลับขึ้นมาให้เสมอนั่นคือพลังเสียงของผู้คนที่โอบอุ้มเราแต่เมื่อถึงวันที่คนข้างล่างพร้อมใจ ตะโกนทั้งน้ำตามาถึงเราว่าขอเสียงหน่อยเรากลับไปยืนเงียบๆอยู่หลังตู้แอม สิทธิ์ที่จะพูดหรือไม่พูดเป็นของทุกคนจงตัดสินมันด้วยหัวใจ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่ถล่มไลค์ถล่มคอมเมนต์จำนวนมากพร้อมทั้ง ฟาดต่ออยากให้ตูนเข้ามาอ่านทีเดียวเลย หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ